เด็กชายแบกน้องออกตามหาพ่อที่หายไปนาน เสียงเพลงของเขาไม่เพียงแต่ปลุกใจเศรษฐีใจแข็ง แต่ยังเปิดประตูความจริงที่ซ่อนมานาน ครอบครัวที่พลัดพรากมานานสี่คน จะกลับมาพบกันอีกครั้งได้อย่างไร ติดตามเรื่องราวนี้จนจบแล้วคุณจะต้องน้ำตาไหลด้วยความซาบซึ้งและความช็อก เด็กชายก้าวช้าๆบนถนนลูกรัง แบกน้องไว้บนหลัง สายลมพัดแรง ใบไม้กระทบหัวไหล่ทำให้หัวใจสั่น ฝุ่นผงจากถนนฟุ้งเข้าจมูก กลิ่นดินและเหงื่อผสมกัน เด็กชายไม่ละสายตาไปจากเส้นทาง ความมุ่งมั่นเต็มดวงตา น้องร้องไห้เบาๆ แต่เขากล่อมด้วยเสียงร้องเพลงแผ่ว เพลงเก่าๆที่พ่อเคยสอน เสียงนั้นอบอุ่นและเต็มไปด้วยความหวัง ในเมืองเล็กๆแสงแดดยามเย็นสะท้อนบนหลังคาบ้าน เด็กชายหยุดเดิน มองบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่ง ทุกอย่างราวกับชะงักเวลา เสียงเครื่องจักรและผู้คนแผ่วลง ทุกอย่างเงียบสนิท มีเพียงเสียงหัวใจเต้นของเขาและน้อง และเสียงเพลงที่เขาร้องเบาๆ ชายสูงวัยเดินออกมาจากบ้าน ร่างสูงสง่ามีออร่าอบอุ่น แต่สายตาที่เศร้าและหม่นทำให้หัวใจเด็กชายเต้นแรง เด็กชายก้าวเข้ามาใกล้ ร้องเพลงต่อด้วยความมั่นคง ทุกคำทุกเสียงเต็มไปด้วยความรักและความคิดถึง ชายคนนั้นชะงัก ดวงตากว้าง น้ำตาค่อยๆไหลลงแก้ม ความเศร้าและความทรงจำที่เก็บไว้สี่สิบปี เริ่มแตกสลาย เด็กชายร้องเพลงต่อไป เสียงแผ่วๆของเขาเปลี่ยนความเงียบให้เต็มไปด้วยความอบอุ่น น้องค่อยๆหยุดร้อง ยิ้มบางๆขึ้น ชายสูงวัยค่อยๆก้าวเข้ามา น้ำตาไหลไม่หยุด มือสั่นข้างหนึ่ง แต่ถูกเด็กชายและน้องจับไว้แน่น ทันใดนั้น ผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งออกมาจากบ้าน ดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตกใจ และเมื่อเห็นชายคนนั้น ร้องไห้เสียงดัง เด็กชายหันมอง หัวใจเต้นแรง เพลงที่เขาร้องนำทางให้ครอบครัวที่พลัดพรากมาพบกันอีกครั้ง ชายสูงวัยก้าวไปหาเธอ มือสั่น ดึงเธอเข้ามากอดแน่น เด็กชายและน้องยืนมอง น้ำตาไหลทั้งความสุขและความตื้นตัน แสงเย็นยามเย็นส่องผ่านต้นไม้ ตกกระทบใบหน้าแต่ละคน อบอุ่นเหมือนโอบกอดหัวใจ ทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมา เริ่มละลายหายไป เด็กชายหันไปมองน้อง ยิ้มเบาๆรู้ว่าความพยายามและความรักของเขา ได้รวมครอบครัวที่พลัดพรากมานาน กลับมาพบกันอีกครั้ง ชายสูงวัยคุกเข่าลง ดึงเด็กชายเข้าไปในอ้อมอกอด น้ำตาไหลริน เด็กชายยิ้มและร้องเพลงต่อ เพลงของความหวังความรักและความอบอุ่น ทุกเสียงสะท้อนในหัวใจของครอบครัว ผู้หญิงยืนร้องไห้ กอดลูกและสามีแน่น ความเศร้าที่สะสมมานาน ถูกแทนที่ด้วยความสุขและความรัก เด็กชายและน้องยืนกอดกัน ทุกคนร้องไห้และหัวเราะปนกัน เสียงเพลงยังคงดังแผ่วๆนำทางหัวใจทุกคนไปสู่ความสงบ และความอบอุ่นที่ไม่เคยสูญหาย สายลมเย็นพัดผ่าน แสงสุดท้ายของวันตกกระทบใบหน้า เหมือนสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ ครอบครัวกลับมารวมกันอีกครั้ง เต็มไปด้วยความรักความหวังและความสุข เด็กชายยิ้มกว้าง มองพ่อแม่และน้อง รู้ว่าภารกิจของเขาเสร็จสิ้น แต่ความทรงจำและความรักนี้ จะอยู่ในหัวใจของทุกคนตลอดไป ครอบครัวสี่คนยืนกอดกันกลางลานบ้าน แสงอาทิตย์ตกทอดผ่านต้นไม้ อบอุ่นและนุ่มนวลเหมือนโอบกอดหัวใจ เด็กชายหันไปมองน้อง ดวงตาของน้องเปล่งประกายความสุข เขายิ้มและกอดน้องแน่นยิ่งขึ้น รู้สึกถึงความรับผิดชอบและความภูมิใจ ชายสูงวัยค่อยๆยกมือ ลูบหัวเด็กชายด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ลูกเก่งมากนำพาครอบครัวกลับมาพบกัน น้ำเสียงเขาแผ่วแต่เต็มไปด้วยความรู้สึก ผู้หญิงยืนข้างๆน้ำตายังคงไหล แต่รอยยิ้มเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น เธอจับมือเด็กชายแน่น ขอบคุณลูกที่ไม่ยอมแพ้ เสียงของเธอสั่นเครือแต่เต็มไปด้วยความซาบซึ้ง เด็กชายมองไปที่พ่อแม่ หัวใจเต็มไปด้วยความสุขและความสงบ ทุกความเหนื่อยยากและความกลัว ถูกแทนที่ด้วยความรักที่แท้จริง พวกเขาเดินเข้าไปในบ้านพร้อมกัน เสียงหัวเราะและเสียงร้องเพลงเบาๆเติมเต็มทุกมุมของบ้าน ความอบอุ่นกลับคืนมาทุกห้อง ชายสูงวัยนั่งลง ดึงเด็กชายและน้องเข้าไปในอ้อมอกอด ผู้หญิงนั่งลงข้างๆจับมือทุกคนไว้แน่น ความทรงจำและความเศร้าที่เคยมี ค่อยๆละลายไปในบรรยากาศแห่งความรัก แสงไฟภายในบ้านส่องสว่างอบอุ่น เหมือนโลกทั้งใบกำลังต้อนรับครอบครัวกลับมา เด็กชายมองไปรอบตัว รู้สึกว่าทุกสิ่งที่ทำมานั้นคุ้มค่า ทุกก้าวที่เขาแบกน้อง ทุกเสียงเพลงที่ร้อง นำครอบครัวกลับมารวมกันอีกครั้ง ค่ำคืนค่อยๆลง เสียงลมเบาๆพัดผ่านหน้าต่าง แต่หัวใจของพวกเขายังคงเต็มไปด้วยแสงสว่าง ความสุขและความรักที่แท้จริง ทำให้ทุกความเจ็บปวดและความพลัดพราก กลายเป็นอดีตที่มีค่าและเต็มไปด้วยบทเรียนชีวิต เด็กชายและน้องนั่งในอ้อมกอดของพ่อแม่ เพลงที่เขาร้องก่อนหน้านี้ยังดังก้องในหัวใจ เสียงเพลงแห่งความหวังและความรัก ทำให้ทุกคนมั่นใจว่า จากนี้ไปไม่มีสิ่งใดจะแยกพวกเขาอีก พ่อมองลูกๆผู้หญิงมองลูกชายและสามี เด็กชายมองพ่อแม่และน้อง รอยยิ้มความอบอุ่นและน้ำตา ทั้งหมดรวมกันเป็นความสุขที่สมบูรณ์ที่สุด ครอบครัวสี่คนอยู่ด้วยกัน พร้อมกับเสียงหัวเราะเพลงและความรัก โลกใบนี้เหมือนหยุดหมุนเพื่อครอบครัวนี้ และทุกคนรู้ว่า ไม่มีความพลัดพรากใด ที่จะสามารถพรากความรักของพวกเขาไปได้ ค่ำคืนค่อยๆคลี่คลาย แสงดาวส่องลอดผ่านหน้าต่าง พัดพาอากาศเย็นเข้ามาในห้อง แต่หัวใจของทุกคนกลับอบอุ่นจนเต็มล้น เด็กชายก้มลงมองน้อง ยิ้มอย่างอ่อนโยน เราจะไม่แยกกันอีกแล้วนะ น้องพยักหน้า สายตาเต็มไปด้วยความเชื่อใจและความสุข ชายสูงวัยนั่งลงข้างๆ ลูบหัวเด็กชายและน้อง น้ำเสียงเต็มไปด้วยความรัก ลูกของพ่อเก่งมากนำพาครอบครัวกลับมารวมกัน น้ำตาของเขาค่อยๆไหล แต่เป็นน้ำตาแห่งความสุข ผู้หญิงนั่งข้างๆ จับมือทุกคนไว้แน่น หัวใจเต็มไปด้วยความอบอุ่น ชีวิตของเราจะเริ่มใหม่อีกครั้ง เธอพูดด้วยรอยยิ้มที่สั่นไหว เด็กชายหันไปมองรอบบ้าน ทุกมุมทุกซอกเต็มไปด้วยความทรงจำ ทั้งความเศร้าความกลัวและความหวัง ทุกอย่างผสมผสานกัน ทำให้ค่ำคืนนี้พิเศษเกินกว่าที่คำพูดจะบรรยาย พ่อหยิบสมุดเล่มเล็กขึ้นมา เปิดหน้าที่มีภาพเก่าๆของครอบครัว เด็กชายและน้องจ้องมองด้วยความตื่นเต้น ทุกภาพและข้อความเป็นเครื่องเตือนใจ ถึงความรักและความเสียสละที่มีค่า แสงดาวส่องลงมา ตกกระทบใบหน้าแต่ละคน อบอุ่นเหมือนโอบกอดหัวใจ ทุกคนกอดกันแน่น รู้สึกถึงพลังของครอบครัวที่แท้จริง เสียงเพลงเบาๆที่เด็กชายร้องก่อนหน้านี้ ยังสะท้อนอยู่ในหัวใจ ทุกคำทุกทำนอง เต็มไปด้วยความรักความหวังและความกล้าหาญ คืนนี้ไม่มีความกลัว ไม่มีความเศร้า มีแต่ความสุขความอบอุ่น และความมั่นใจว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ครอบครัวนี้จะอยู่ด้วยกัน และเผชิญทุกสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน เด็กชายก้มลงกอดน้องอีกครั้ง ผู้ใหญ่ทั้งสองมองพวกเขาด้วยรอยยิ้ม โลกภายนอกอาจยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ในบ้านหลังนี้ มีเพียงความรักความเข้าใจ และความสุขที่ไม่มีวันจาง ค่ำคืนนี้ ครอบครัวสี่คนรวมกันแน่น พร้อมรับวันใหม่ พร้อมเผชิญทุกความท้าทาย แต่มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนที่สุด คือความรักที่ผูกพวกเขาไว้ จะไม่มีวันพรากจากกันอีก แสงดาวส่องลอดหน้าต่างเข้ามาในห้อง กระทบใบหน้าของเด็กชายและน้อง ทำให้ดวงตาใสสะท้อนประกาย เหมือนสัญญาณของความหวังและชีวิตใหม่ ชายสูงวัยลุกขึ้น ยืนมองครอบครัวทั้งสี่คน ลมหายใจเต็มไปด้วยความสงบ และความรู้สึกอิ่มเอมที่ไม่เคยมีมาก่อน เขาเดินไปเปิดหน้าต่างอีกบาน ปล่อยให้อากาศเย็นและเสียงธรรมชาติไหลเข้ามาในห้อง เด็กชายและน้องยืนขึ้น มองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแสงดาวสะท้อนบนพื้นน้ำเล็กๆข้างบ้าน เหมือนภาพสะท้อนของชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมด และความรักที่รวมครอบครัวไว้ด้วยกัน ผู้หญิงยืนข้างๆ จับมือสามีและลูกๆแน่น เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น น้ำตาแห่งความสุขไหลลงแก้ม ทุกคนมองหน้ากันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ชายสูงวัยคุกเข่าลง ดึงเด็กชายและน้องเข้าไปในอ้อมอกอด เสียงหัวใจของทุกคนเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน อบอุ่นและมั่นคง เหมือนบอกว่าทุกอย่างจะดีขึ้นจากนี้ เด็กชายเริ่มร้องเพลงอีกครั้ง เพลงที่เขาใช้ปลุกใจพ่อ แต่คราวนี้เสียงเพลงเต็มไปด้วยความสุข น้องร้องตามเบาๆ ผู้ใหญ่ทั้งสองมองด้วยรอยยิ้ม น้ำตาไหลรินแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ความมืดค่อยๆถอยไป แสงดาวและแสงจันทร์ส่องเข้ามาแทน บ้านเต็มไปด้วยความสงบ แต่ในหัวใจของทุกคนเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความหวัง ชายสูงวัยพูดเสียงเบา เราจะไม่แยกจากกันอีก เด็กชายและน้องพยักหน้า ผู้หญิงยิ้มและกอดทุกคนแน่น ทุกความเจ็บปวดความพลัดพรากและความเหงา ถูกแทนที่ด้วยความสุขและความอบอุ่น ค่ำคืนนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเพลงและน้ำตาแห่งความสุข บ้านหลังเล็กเต็มไปด้วยชีวิต และครอบครัวสี่คนนี้ ได้เริ่มต้นบทใหม่ เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจ และความหวังที่ไม่มีวันจาง เด็กชายมองไปรอบตัวอีกครั้ง หัวใจเต็มไปด้วยความภูมิใจ เขารู้ว่าเสียงเพลงของเขา ได้นำทางครอบครัวกลับมาพบกันอีกครั้ง และจากนี้ไป ไม่มีสิ่งใดในโลกจะพรากพวกเขาไปจากกันได้ ค่ำคืนนี้สงบลง สายลมพัดผ่านหน้าต่างเบาๆ ทำให้ใบไม้และผ้าผืนบางๆปลิวไหว แต่ภายในบ้านเต็มไปด้วยความอบอุ่น หัวใจของทุกคนเต็มไปด้วยความสุขและความสงบ เด็กชายหันไปมองน้อง สายตาเปล่งประกายความภูมิใจ เราทำได้แล้วนะลูก น้องยิ้มตอบ และกอดพี่ชายแน่น รู้สึกถึงความรักและความมั่นคง ชายสูงวัยนั่งลง ดึงทั้งสองเด็กเข้าไปในอ้อมอกอด ผู้หญิงนั่งข้างๆ จับมือทุกคนแน่น น้ำตาไหลรินแต่เป็นน้ำตาแห่งความสุข ทุกความเศร้าความพลัดพรากและความกลัว ค่อยๆละลายไปในอากาศ เด็กชายร้องเพลงต่อ แต่คราวนี้เสียงเพลงเต็มไปด้วยความอบอุ่น ทุกคำทุกทำนองเป็นสัญญา ว่าครอบครัวนี้จะไม่แยกจากกันอีก น้องร้องตามเบาๆ ผู้ใหญ่ทั้งสองมองด้วยรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความสุข พ่อแม่และลูกๆยืนกอดกันแน่น มองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นดวงดาวส่องแสงระยิบระยับ สะท้อนความอบอุ่นและความหวัง เหมือนสัญญาว่าชีวิตใหม่กำลังเริ่มต้น เสียงหัวเราะเบาๆของเด็กชายและน้อง ผสมกับเสียงลมหายใจของผู้ใหญ่ เต็มไปด้วยความสุขและความสงบ ทุกความเจ็บปวดในอดีต ถูกแทนที่ด้วยความรักและความเข้าใจ ชายสูงวัยพูดเบาๆ เราจะอยู่ด้วยกันเสมอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เด็กชายและน้องพยักหน้า ผู้หญิงยิ้มและกอดทุกคนแน่น หัวใจเต็มไปด้วยความมั่นคงและความอบอุ่น คืนนี้ครอบครัวสี่คนรวมตัวกันแน่น พร้อมรับวันใหม่ พร้อมเผชิญทุกความท้าทาย แต่มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนที่สุด คือความรักที่ผูกพวกเขาไว้ จะไม่มีวันพรากจากกันอีก เด็กชายมองไปรอบบ้าน หัวใจเต็มไปด้วยความภูมิใจและความสงบ เขารู้แล้วว่าเสียงเพลงของเขา ได้นำทางครอบครัวกลับมาพบกันอีกครั้ง และตั้งแต่วันนี้ ครอบครัวนี้จะเดินไปข้างหน้าด้วยกัน เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจและความหวัง แสงดาวยังคงส่องลอดหน้าต่างเข้ามาในห้อง สะท้อนบนใบหน้าของทุกคน เด็กชายและน้องนั่งใกล้พ่อแม่ มือจับกันแน่น รู้สึกถึงความมั่นคงและความรักที่ไม่มีวันพราก ชายสูงวัยลุกขึ้น เดินไปหยิบของเล็กๆจากโต๊ะ เป็นสมุดภาพเก่า เปิดหน้าที่มีภาพครอบครัวสมัยก่อน เด็กชายมองด้วยตื่นเต้น ทุกภาพเต็มไปด้วยความทรงจำเก่า ความสุขความเศร้าและความอบอุ่น ผู้หญิงนั่งลงข้างพ่อ ดวงตาของเธอส่องประกาย น้ำตาไหลรินแต่เต็มไปด้วยความสุข เธอชี้ไปที่ภาพหนึ่ง นี่คือวันที่เราต้องแยกจากกัน ทุกคนมองภาพนั้น และรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ผ่านมา เด็กชายหันไปมองน้อง เราจะไม่แยกกันอีกนะ น้องยิ้มตอบ และวางศีรษะลงบนบ่าของพี่ชาย หัวใจเต็มไปด้วยความอบอุ่น ชายสูงวัยดึงทั้งสองเด็กเข้าไปในอ้อมอกอด ผู้หญิงยืนข้างๆ จับมือทุกคนไว้แน่น เสียงหัวใจเต้นพร้อมกันเป็นจังหวะเดียว อบอุ่นและมั่นคง เหมือนยืนยันว่าทุกอย่างจะดีขึ้นจากนี้ เด็กชายเริ่มร้องเพลงอีกครั้ง เสียงเพลงเต็มไปด้วยความรักและความหวัง น้องร้องตามเบาๆ ผู้ใหญ่ทั้งสองมองด้วยรอยยิ้ม น้ำตาไหลแต่เต็มไปด้วยความสุข เสียงเพลงก้องอยู่ทั่วห้อง สะท้อนถึงความกล้าหาญความรักและความอดทน ทุกความเศร้าและความพลัดพราก ถูกแทนที่ด้วยความสุขความอบอุ่นและความเข้าใจ ค่ำคืนนี้สงบ แสงดาวและแสงจันทร์ส่องเข้ามา บ้านเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะน้ำตาและเสียงเพลง เด็กชายมองไปรอบตัว รู้ว่าภารกิจของเขาสำเร็จแล้ว ครอบครัวกลับมาพบกันอีกครั้ง และตั้งแต่วันนี้ พวกเขาจะอยู่ด้วยกัน พร้อมเผชิญทุกสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน ชายสูงวัยพูดเบาๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะไม่แยกจากกันอีก เด็กชายและน้องพยักหน้า ผู้หญิงยิ้มและกอดทุกคนแน่น หัวใจเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความมั่นคง แสงดาวส่องลอดผ่านหน้าต่าง อบอุ่นและนุ่มนวลเหมือนโอบกอดหัวใจ ค่ำคืนนี้ ครอบครัวสี่คนยืนอยู่ด้วยกัน เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจ และความหวังที่ไม่มีวันจาง ค่ำคืนค่อยๆจบลง แสงดาวและแสงจันทร์ส่องลอดหน้าต่างเข้ามา กระทบใบหน้าของทุกคน อบอุ่นเหมือนโอบกอดหัวใจ เด็กชายและน้องนั่งอยู่ในอ้อมกอดของพ่อแม่ หัวใจเต็มไปด้วยความสงบ ความเหนื่อยล้าความกลัวและความเศร้าที่ผ่านมา ค่อยๆละลายหายไป แทนที่ด้วยความรักและความสุข ชายสูงวัยมองลูกๆและภรรยา น้ำตาไหลรินแต่เต็มไปด้วยความสุข เราจะไม่แยกจากกันอีก เสียงของเขาอบอุ่นมั่นคง เหมือนยืนยันว่าครอบครัวนี้จะอยู่ด้วยกันตลอดไป ผู้หญิงยิ้มและกอดทุกคนแน่น หัวใจเต็มไปด้วยความอบอุ่น ทุกความเจ็บปวดความพลัดพรากและความกลัว ถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจความรักและความหวัง เด็กชายหันไปมองน้อง เราจะอยู่ด้วยกันเสมอ น้องพยักหน้า สายตาเต็มไปด้วยความเชื่อใจและความสุข เสียงเพลงที่เด็กชายร้องก่อนหน้านี้ ยังสะท้อนอยู่ในหัวใจ นำทางความรักและความหวัง ทำให้ทุกคนมั่นใจว่า ครอบครัวนี้จะเผชิญทุกอย่างด้วยกัน ค่ำคืนนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ น้ำตาแห่งความสุขและความอบอุ่น บ้านหลังเล็กเต็มไปด้วยชีวิตและความรัก เด็กชายและน้องนอนหลับอย่างสงบในอ้อมกอดของพ่อแม่ ความอบอุ่นและความรักที่แท้จริง ได้เติมเต็มหัวใจของทุกคน จากนี้ไป ครอบครัวสี่คนจะเดินไปข้างหน้า ด้วยความรักความเข้าใจและความหวัง ทุกความพลัดพรากที่ผ่านมา กลายเป็นอดีตที่มีค่า และทุกคนรู้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ความสุขและความรักที่แท้จริง ได้กลับมาครอบครัวนี้อีกครั้ง พร้อมกับบทใหม่ของชีวิต เต็มไปด้วยความอบอุ่นความสงบ และความหวังที่ไม่มีวันจาง